สวัสดีจ้ามื้อนี้เมนูง่ายๆเลยจ้ะแกงเส้น แกงเส้นอุดรพี่น้อง ซื้อมามื้อนี้ อายทวนๆเลย อือหือ โอ้โห ถุงนี้ห้าสิบบาทจ้ะพิเศษ พิเศษตรีน <laughs> พิเศษเท้าไก่ โอ้โห ร้อนๆเลยจ้าทุกคน ซิมน้ำก่อน อืม โอ้แซ่บแซ่บนัว แต่ว่าก่อนอื่นขออนุญาตปรุงจักหน่อยกันเด้อจ้ะ มาบัดนี้ซวยเลยเฮา ปรุงเสร็จแล้วแต่ว่ามื้อนี้บ่ปรุงเผ็ดปานใดดอกพี่น้องเอาแบบธรรมดาบ่บ่จั่วจ้านแรง คืออยากซดร้อนๆซื่อๆ อืม อืม แกงเส้นอุดรเนาะ บ่รู้ว่าทางอื่นเพิ่นมีขายหลายบ่พี่น้องแต่ว่าคันว่าอุดรนี่ขึ้นชื่อเรื่องแกงเส้นเลย มีขายทั่วไปบ่บ่ต้องหาแต่ต้มเองยาก อืม อืม เลือดแบบจุกๆเลย อืม อืม มีแฮง บ่ได้กินโดนแล้ว คือจาก แซ่บนัวคือเก่า ตีนไก่แบบเปื่อยพอดีเลย กรุบๆ อืม แซ่บจริง อากาศร้อนเท่าใดแฮ่งอยากกินอั่นร้อนร้อน เหงื่อไหลไคลย้อย อืม อืม เส้นเหนียวนุ่ม